อบต.ควนโดนเปิดพื้นที่เฟ้นหาสุดยอดไอเดียพัฒนาเมืองควนโดน ภายใต้ concept พัฒนาคนให้คนพัฒนาเมือง ภายใต้การบริหารงานของนายวริศมาลินี
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
นาย กอบต.
ผมนายวริศมาลินีนาย
ควนโดน ที่มุ่งหวังพัฒนาตำบลควนโดนไปสู่ความยั่งยืน ภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคนให้คนพัฒนาเมือง ของผู้บริหารบริษัทวีสมาร์ทซิตี้จำกัด จึงเกิดเป็นความร่วมมือกันเดินหน้าโครงการ One City One Wish เฟ้นหาสุดยอดไอเดียพัฒนาเมืองควนโดน ภายใต้โจทย์โดนใจนักท่องเที่ยว โดนใจคนในพื้นที่และโดนใจสิ่งแวดล้อม โอกาสนี้ผู้จัดได้เปิดพื้นที่นำเสนอไอเดีย พร้อมรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและสนับสนุนด้านต่างๆ เพื่อต่อยอดไอเดียให้เกิดขึ้นจริงในการเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการ ลดค่าใช้จ่ายและการใช้ทรัพยากรของเมือง รวมถึงสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมือง ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขปลอดภัยและยั่งยืน โดยมีเยาวชนจากหลายๆ โรงเรียนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการจาก 15 ทีม ให้คณะกรรมการซึ่งประกอบด้วย นักวิจัยอิสระ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลควนโดน นายกอบต.ควนโดน และบริษัทวีสมาร์ทซิตี้จำกัด คัดให้เหลือเพียง 4 ทีม เป็นสุดยอดไอเดียพัฒนาเมืองควนโดน ด้านนางสาวณชยาเชี่ยวชาญ
สวัสดีค่ะชื่อซอมบี้นะคะณัชยาเชี่ยวชาญค่ะผู้จัดการโครงการ
ผู้จัดการโครงการ One City One Wish
One City One
บริษัท วีสมาร์ทซิตี้จำกัดกล่าวว่า บริษัท วีสมาร์ทซิตี้เกิดจากคุณเฉลิมชัย มี vision การพัฒนาคนให้คนพัฒนาเมือง ผ่านหลักสูตรการสอน จะมีกิจกรรม 4-5 กิจกรรม ตั้งแต่การอบรมแข่งขัน การลงพื้นที่ จนถึงการรายงานผล
ปัจจุบันนะคะที่จังหวัดสตูลค่ะ ที่ตำบลควนโดนเป็นที่แรกของที่สตูลค่ะ ตอนนี้เราได้จัดในภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่าควนโดนโดนใจโดนอยู่3โดนด้วยกันตั้งแต่โดนใจคนที่มาท่องเที่ยวโดนใจคนที่อยู่ที่นี่และสุดท้ายโดนใจสิ่งแวดล้อมค่ะสำหรับไอเดียน้องๆนะคะ ก็มีหลากหลายมากเลยค่ะ มีตั้งแต่การใช้แลบวิทยาศาสตร์เข้ามาผนวกนะคะ อย่างเช่นการสกัดแพคตินจากเปลือกจำปาดะค่ะ เป็นการลดตัวขยะค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจค่ะ อย่างอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทำแพ็กเกจทัวร์ค่ะ ที่พวกนี้สามารถเริ่มแบบว่าดำเนินการได้เลย สามารถติดตามน้องๆได้ตามเพจ ธรรมชาติเยียวยาใจนะคะ แล้วก็กลุ่มอื่นค่ะ ก็มีการนำแพลตฟอร์มมาจอง booking ต่างๆ ใช้ AI บ้าง เปลี่ยนภาษาบ้างค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจโปรเจกต์ของน้องๆที่คอนโดนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ One City One Wish ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่เราต้องการพัฒนาคนเพื่อให้คนพัฒนาเมืองต่อไปค่ะ
นางสาวสิริวิภา สวัสดีรักษา จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล หนึ่งในกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการกล่าวว่า หัวข้อที่เลือกคือควนโดนโดนใจนักท่องเที่ยว ซึ่งที่เลือกเพราะในควนโดนมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทะเลบัน ภูเขาต่างๆ รวมถึงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ซึ่งสตูลเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เป็นที่ที่มีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวค่ะ แต่ว่ารายได้นี้เนี่ยมาจากหลีเป๊ะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งควนโดนเป็นแค่ทางผ่าน การที่พวกหนูจะทำให้คนมาอยู่ที่ควนโดนมาพักมากขึ้น จะทำให้รายได้ของสตูลเนี่ยก็เพิ่มขึ้นในส่วนนี้ด้วยค่ะ ก็เลยอยากพัฒนาควนโดนไปค่ะ
ทางด้านนายวริศ มาลินี นายกอบต.ควนโดนกล่าวว่า ทางอบต.ควนโดนได้จัดโครงการ One City One Wish ขึ้นที่อบต.ควนโดน ซึ่งมีน้องๆร่วมแข่งขันเยอะแยะหลายทีม โดยหลายท่านได้ระเบิดไอเดียการพัฒนาเมืองควนโดน ซึ่งดีมากๆ โอกาสนี้ก็คาดหวังว่าไอเดียที่เกิดขึ้นจากเวทีนี้ จะสามารถนำมาพัฒนาเมืองเพื่อต่อยอดให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนต่อไป
ผมคาดหวังที่จะให้มีไอเดียที่เกิดจากเวทีนี้ มาเอาไอเดียเหล่านั้นมาพัฒนาเมืองเพื่อต่อยอดให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ส่องใต้นิวส์รายงาน